Xperia 10 Mark 4 เปิดจองในประเทศไทยแล้วในราคา 16,999 บาท จองวันนี้เนี่ยรับฟรีหูฟัง WF C500 ไปเลย 1 เครื่องนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมได้เลย Oppo Reno 8 Pro รุ่น Global โผล่บน Geekbench คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 8100 Max ตัวท็อปลุ้นเปิดตัวในประเทศไทยด้วยเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดจองอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทยล่าสุด Sony ประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดให้ชาวอารยธรรมได้จอง Xperia 10 Mark 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา 16,990 บาทพร้อมกับผ่อน 0% ยาวนาน 10 เดือนก็สามารถทำได้ด้วยนะครับและถ้าใครไปสั่งจองเนี่ยก็จะได้รับของแถมนะครับเป็นหูฟังไร้สาย WF-C500 สีดำ สีขาว สีส้มนะครับมูลค่า 3,490 บาทเอาไปด้วยนะครับใช้คู่กัน สามารถสั่งจองได้ทางเว็บไซต์ Sony Store นะครับโดยตรงเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ คุณสมบัติของ Sony Xperia 10 Mark 4 Sony Xperia 10 นะครับ Mark 4 รุ่นนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sony เขา โดยมีจุดเด่นในเรื่องของความกระทัดรัดจับถือง่าย น้ำหนักก็เบาเพียงแค่ 161 กรัม มือถือรุ่นนี้เชื่อมต่อเครือข่าย 5G ด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเบาสุดในวงการแล้วด้วย หน้าจอเป็น OLED ขนาด 6 นิ้ว Full HD Plus เทคโนโลยีต่างๆ ที่เอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจก Gorilla Glass Victus ป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 695 5G ครับ ให้แรมมา6 GB ROM 128 GB กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ โดยตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Android 12 เวอร์ชันล่าสุด นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคแล้วเนี่ยเขายังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 68 ระบบเสียงที่โดดเด่นนะครับ รองรับรูหูฟัง 3.5 มิลด้วย เพราะก็รองรับ High Resolution Audio นะครับ Wireless LDAC นะครับ และ 360 องศา Reality Audio Upmix นะครับ ด้านการถ่ายภาพครับ Xperia 10 Mark 4 มีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 12 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และ Telephoto 8 ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่น OIS และ EIS สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวไปนะครับถึง 3 รุ่นเลยทีเดียวในประเทศจีนนะครับ เมื่อในส่วนของ Oppo Reno 8 Series ในครั้งนี้นะครับถึงคราวของตัว Reno 8 Pro รุ่น Global นะครับหลังมีรหัสโมเดล CPH 2357 เนี่ยโผล่บนฐานข้อมูลที่รองรับ Geekbench ก่อนหน้านี้เนี่ย tipster ท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดถึงเบาะแสเกี่ยวกับ Oppo Reno 8 Pro Plus ไปว่าจะไม่มีการทำตลาดในประเทศอินเดีย ซึ่งก็เหมือนว่าจะเป็นการบอกไกลๆว่าจะไม่มีการวางขายในตลาดทั่วโลกนั่นเอง ดังนั้นนะครับหลายสื่อเนี่ยจึงคาดการณ์ว่า Oppo Reno 8 Pro รุ่น Global นั้นอาจจะเป็นรุ่นของ 8 Pro Plus ในโมเดลประเทศจีนมาขายแบบ global เลยก็ว่าได้คือเอาตัวท็อปมาขายเลย จากข้อมูลที่บ่งบอกมานะครับ เราเห็นในเรื่องของ Geekbench และจะเห็นว่า Oppo Reno 8 Pro รุ่น Global นั้นจะใช้ชิปเซ็ต Octa-core นะครับ Qualcomm ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็น MediaTek ในระบบของ MediaTek ขออภัยนะ MediaTek นะครับ Quad Core 2.0 GHz นะครับ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity 8100 หรืออาจจะเป็น 8100 Max ให้ RAM มา 12 GB แล้วก็ Android 12 นะครับ หาก Oppo Reno 8 Pro รุ่น Global เนี่ย เป็นเครื่องของ Reno 8 Pro Plus ในประเทศจีนจริง ก็หมายความว่าจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ 6.7 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ความสว่างสูง 950 nit นะครับ ROM UFS 3.1 นะครับ 256 กิก กล้องกันบ้าง ให้มา 3 ตัว Sony IMX 766 ในเลนส์หลักนะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ Sony IMX 709 นะครับ 32 ล้านพิกเซล โดยมีการประมวลผลภาพนะครับ ด้วย MariSilicon X NPU ที่ช่วยให้การถ่ายภาพมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น และอาจจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วนะครับ 80 วัตต์สำหรับวันเปิดตัวเนี่ยในราคานะครับเชื่อว่า Oppo จะมีการเปิดตัวเป็นทางการแบบ global ในเร็วๆนี้นะ ซึ่งจะเป็นรุ่นของโมเดล Reno 8 Pro ในประเทศจีนนั่นแหละ แต่เปิดตัวเมื่อไหร่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย